ต่อมไร้ท่อง่ายง่าย สไตล์ต้องตรวจต่อม รายการที่จะเล่าเรื่องต่อมไร้ท่อให้ง่ายและนำไปใช้ได้จริง
สวัสดีครับ ต่อมไร้ท่อง่ายๆ สไตล์ต้องตรวจต่อมใน อี พี นี้จะมาในเรื่องของหัวข้อสั้นๆนะครับ ที่จะเจอได้ในเวชปฏิบัติ คือถ้าคนไข้กิน Biotin เสริมมาเนี่ยมันมีผลต่อ thyroid function test อย่างไรนะครับ เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยเราก็นิยมการกินอาหารเสริมกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัว Biotin เองเนี่ยทำให้การแปลผล thyroid function test ในบาง immunoassay เนี่ยเกิดความผิดพลาดได้นะครับ
โดยที่คนไข้เนี่ยไม่ได้เป็นไทรอยด์ผิดปกติจริงๆนะครับ โดย ใน immunoassay ที่ใช้เป็น biotin streptavidin complex เนี่ยมันจะทำให้ thyroid function test ออกมาเป็นลักษณะของ thyrotoxicosis ก็คือ free ที สาม สูง free ที สี่ สูง แล้วก็ ที เอช เอช ต่ำ โดยที่คนไข้เนี่ยไม่ได้เป็น thyrotoxicosis จริงๆนะครับ มาดูกันว่าทำไมมันถึงทำให้เกิดผลการแปลผล thyroid function test แบบนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ การตรวจ thyroid function test ของเราอะครับที่ใช้กันบ่อยในเวชปฏิบัตินะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ immunoassay นะครับ ซึ่งใช้การตรวจที่ต่างกันนะครับ ระหว่าง free hormone คือ free ที สาม free ที สี่ กับตัว thyrotropin หรือ ที เอช เอช นะครับ ซึ่งเราจะใช้วิธีการตรวจของ immunoassay ที่ต่างกัน ในตัวของ free hormone เองนะครับ เนื่องจากเป็นฮอร์โมนมันมีขนาดเล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็น free ที สาม free ที สี่ การที่จะวัดโดยตรงเนี่ยจะทำให้โอกาสเกิดการผิดพลาดสูง เขาก็จะใช้วิธีที่เรียกว่า competitive immunoassay นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปว่า competitive immunoassay คืออะไรนะครับ ส่วนตัว thyrotropin หรือ ที เอช เอช เนี่ยเนื่องจากโมเลกุลมันมีขนาดใหญ่นะครับ เราสามารถตรวจเป็น two site immunoassay ได้ หรือว่าที่เราเรียกกันง่ายๆ ก็คือ sandwich technique นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะกล่าวโดยรายละเอียดต่อไปนะครับ ก่อนอื่นมาวัดมาดูวิธีการวัด free ที สาม free ที สี่ ก่อนนะครับ จะได้เข้าใจว่าทำไมการกิน Biotin ถึงทำให้ false high free ที สาม free ที สี่ ได้นะครับ เนื่องจากโมเลกุลของ free ที สาม free ที สี่ เนี่ยมันมีขนาดเล็ก เราจึงต้องใช้วิธีการตรวจที่เรียกว่า competitive immunoassay competitive immunoassay ก็คือการที่เราเอาเราอยากวัดสารตัวไหนนะครับ เราก็จะให้เอาสารตัวนั้นนะครับ มาแข่งกับ label ของสารตัวนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ให้มาแข่งกันจับเป็น complex นะครับ ระหว่างสารที่ต้องการวัดกับ label ของสารนั้นที่ต้องการวัดนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะวัด free ที สี่ เราก็จะให้ free ที สี่ แข่งกับ label free ที สี่ ก็คือโดยปกติแล้วเขาก็จะอาจจะให้เอา free ที สี่ เนี่ย tag กับสารที่ชื่อว่ารูทีเนียมนะครับ แล้วก็สองตัวระหว่าง free ที สี่ ในเลือดนะครับ กับ label free ที สี่ ที่ tag กับรูทีเนียมนะครับ ให้แข่งกันจับกับ anti ที สี่ ที่ tag กับ Biotin อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอันไหนมันจับได้มากกว่ากัน ถ้าสมมติอันนึกง่ายๆนะครับ ถ้าเป็น Label free ที สี่ ที่ tag กับรูทีเนียมเนี่ยจับกับ anti ที สี่ ที่ tag กับ Biotin ได้มากกว่า ก็จะเกิดสัญญาณเยอะขึ้น ก็คือปล่อยกระแสพลังงานออกมาเยอะขึ้นนะครับ เครื่องก็จะวัดออกมาว่ามันเยอะถูกไหมครับ แปลว่าจริงๆแล้วไอ้ free ที สี่ ในเลือดมันน้อย มันโดนมันแย่งจับไม่ได้นะครับ มันสู้ label free ที สี่ ที่ tag กับรูทีเนียมไม่ได้ กลับกันครับ ถ้า free ที สี่ ในเลือดมันเยอะใช่ไหมครับ free ที สี่ ในเลือดก็จะจับกับ anti ที สี่ ที่ tag กับ Biotin นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด complex เช่นกัน แต่ complex เนี้ยมันไม่มีรูทีเนียมถูกไหมครับ มันก็จะไม่ปล่อยพลังงานออกมา เครื่องมันก็จะวัดออกมาได้พลังงานออกมาได้ต่ำแปลว่าจริงๆแล้วระดับ ฟรี ที สี่ ในเลือดเนี่ยคือมีปริมาณที่สูงนะครับ พลังงานมันเลยออกมาต่ำ ในทางกลับกันนะครับ ถ้า free ที สี่ ในเลือดเนี่ยมันมีปริมาณน้อยๆ ถูกไหมครับ ไอตัว label free ที สี่ ที่จับกับรูทีเนียม มันก็จะสามารถจับกับ complex เนี้ยได้มากกว่าตัว free ที สี่ จริงๆ ในเลือด เพราะฉะนั้นเมื่อ free ที สี่ ที่ tag กับรูทีเนียมจับกับ anti free ที สี่ ที่ coat กับ streptavidin ก็เกิดเป็น complex ที่ปล่อยพลังงานออกมาได้เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาแปลผลเครื่องมันก็จะแปลผลว่าพลังงานเยอะก็แปลว่าจริงๆแล้ว free thyroid hormone ในเลือดเนี่ยมันน้อยนั่นเองนะครับเพื่อเข้าใจง่ายๆนะครับ ลองดูจากในรูปนะครับ ไอ้ตัวสีห้าเหลี่ยมสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็คือตัว free ที สี่ ที่เราต้องการวัดคือในเลือดของคนไข้ถูกไหมครับ ตัวห้าเหลี่ยมที่เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ ก็คือ free ที สี่ ที่เรา tag กับรูทีเนียม รูทีเนียมก็คือไอ้สีเหลืองๆเนี่ยครับที่เราเห็นอยู่ครับที่ tag กันนะแล้วก็ส่วนของ solid phase นะครับ ก็คือที่พื้นเนี่ยเราก็จะติดสารที่ชื่อว่า streptavidin ที่เป็นสีเขียวๆครับ ซึ่งไอตัว streptavidin เนี่ยสามารถจับกับตัว Biotin ได้ form เป็น complex ใช่ไหมครับ ดังนั้นแปลว่าเราก็ต้องมีสารอีกตัวหนึ่งก็คือซึ่งเป็นเขาเรียกว่า biotinylate anti free ที สี่ นะคือไอ้รูปตัว Y สีชมพูเนี่ยครับ แล้วก็ ซึ่งมันจะ tag กับตัว Biotin เขาเรียก biotinylate anti free ที สี่ ก็คืออีสามเหลี่ยมสีม่วงนะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เวลามันแข่งกันเนาะมันก็จะใส่ทั้ง เราก็จะใส่เลือดคนไข้เข้าไป ซึ่งในเลือดนั้นนะก็จะมี label free ที สี่ ที่ tag กับรูทีเนียมอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะแข่งกันจับ complex กันนะครับ ดังรูปนะครับดังนั้นถ้า free ที สี่ คนไข้เยอะๆ อย่างในรูปเนี้ย ตัว label free ที สี่ ที่ tag กับรูทีเนียมจะเกิด complex ได้น้อยถูกไหมครับ สัญญาณก็จะออกมาน้อย เวลาสัญญาณออกมาน้อย เครื่องก็จะแปลผลว่า free ที สี่ ของคนไข้เนี่ยมีปริมาณมากนั่นเองนะครับก็เป็นการวัดอ้อมๆของฮอร์โมนอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากเราเข้าใจแล้วว่ามันวัดยังไงนะครับ คราวนี้มาดูกันครับว่าแล้วถ้าคนไข้มี Biotin อยู่ในกระแสเลือดเยอะๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อคนไข้กินอาหารเสริมประเภท Biotin ใช่ไหมครับ Biotin อยู่ในกระแสเลือดของคนไข้เยอะๆเนี่ย ทีนี้เนี่ยตัว Biotin เนี่ยมันก็จะไปแย่งจับกับตัว streptavidin ที่ coat อยู่ที่ solid phase ถูกไหมครับทำให้ไอตัว biotinylate anti ที สี่ เนี่ยไม่สามารถจับกับ streptavidin ได้ ทีนี้ ตัว ที สี่ เองที่ tag กับรูทีเนียมก็ในเมื่อมันจับกับ anti streptavidin แล้ว แต่มันก็ไม่สามารถจับกับ solid phase ได้ถูกไหมครับ ก็ไม่ฟอร์มเป็น complex ก็ไม่เกิดพลังงานเช่นกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อพลังงานมันวัดออกมาได้ต่ำเนี่ยค่าเครื่องมันก็จะแปลผลว่าจริงๆแล้วเออสงสัยคนไข้เนี่ยมี free ที สี่ ที่สูงทำให้ไม่เกิดการฟอร์มเป็น complex ของ ruthenium streptavidin complex นะครับดังนั้นการที่มี Biotin ในกระแสเลือดเยอะๆนะครับ มันก็ทำให้เป็น false high free ที สี่ free ที สาม นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของการวัด ที เอช เอส กันนะครับ เนื่องจาก ที เอช เอส เนี่ยมีโมเลกุลขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยการวัดเนี่ย ที เอช เอส เราก็จะอาศัย sandwich technique ก็คือวัด ที เอช เอส โดยตรงเลยนะครับ เราก็จะทำการ tag anti ที เอช เอส นะครับ กับสารที่ทำให้ปล่อยพลังงานได้ก็คือรูทีเนียมนะครับ นั่นก็คือตัว Y สีน้ำเงินก็จะ tag กับไอสีเหลืองๆนะครับ ก็คือรูทีเนียมนะครับ ไอ Y ตัว Y นั่นคือ anti ที เอช เอส นะครับ ส่วน อีกขาหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น biotinylate นะครับ ก็คือตัว Y สีชมพูนะครับ ที่ tag กับ Biotin นะครับ ตัว Y สีชมพูเนี่ยก็เป็น anti ที เอช เอส อีกขาหนึ่งนะครับ แต่ว่า tag ไว้กับ Biotin ที่เป็นสามเหลี่ยมสีม่วงนะครับ ดังนั้นถ้าคนไข้เนี่ยมี thyrotropin หรือ ที เอช เอส เยอะนะครับ complex เนี่ยก็จะจับกันได้เยอะถูกไหมครับ จับกันได้เยอะวัดออกมาเป็นพลังงานออกมาสูง เครื่องก็จะแปลผลว่าค่า ที เอช เอส เนี่ยสูง ในทางกลับกันนะครับ ถ้า ที เอช เอส มีอยู่น้อยนะครับ ไอ้ complex นี้ก็จะวัดออกมาได้น้อยนะครับ เครื่องก็จะแปลว่า ที เอช เอส เนี่ยต่ำนะครับ หมายถึงระดับ ที เอช เอส มีปริมาณน้อยในเลือดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการวัดแบบ two site technique เนี่ยก็คือจะวัด การแปลผลพลังงานก็จะแปรผันตรงกับปริมาณ ที เอช เอส ในเลือดนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อคนไข้กิน Biotin ไปเยอะๆ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราเอาวัดเลือดคนไข้วัด ที เอช เอส ในเลือดคนไข้นะครับ ก็ไอตัว Biotin เนี่ยก็ไปแย่งจับกับ streptavidin ที่ coat อยู่ที่ผิวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย complex ก็ไม่ถูกฟอร์มนะครับ เครื่องมันก็จะวัดสัญญาณออกมาได้ต่ำ เมื่อเครื่องวัดสัญญาณออกมาได้ต่ำ มันก็จะแปลผลว่า ที เอช เอส ในเลือดเนี่ยต่ำนั่นเองนะครับ ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ย จากทั้งหมดแล้วเนี่ยเมื่อคนไข้กิน Biotin เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น false high free ที สาม free ที สี่ อย่างที่กล่าวไป แล้วก็ false low ที เอช เอส ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็เข้าได้กับ primary hyperthyroidism นะครับ ก็คือแหละเป็น thyrotoxicosis นั่นเองครับ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้ซักประวัติว่าคนไข้กิน Biotin อยู่ โดยที่คนไข้ไม่ได้มีอาการของไทรอยด์เป็นพิษเลย แล้วเราไปเจาะแลบมาเนี่ยแลบมันก็จะเป็นลักษณะของเอ่ ไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหมครับ เราก็จะให้ยาต้านไทรอยด์คนไข้ไปนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิด hypothyroid เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นถ้าคนไข้ไม่ได้มีอาการอาการแสดงของ thyrotoxicosis แล้วแลบมันเป็น thyrotoxicosis เนี่ยอย่าลืมถามนะครับว่าคนไข้มี supplement พวก Biotin อยู่หรือเปล่านะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยในรายงานเนี่ยก็จะบอกว่ามีรายงานตั้งแต่ low dose เลยครับ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมถึง สามร้อย มิลลิกรัม ก็สามารถเกิดเรื่องของ lab interference ได้นะครับ ถ้าเราได้ประวัติแล้วว่าคนไข้กิน Biotin มานะครับ วิธีการง่ายๆ ถ้า lab ที่โรงพยาบาลเราเป็น biotinylate complex นี้นะครับ เราก็จะวิธีง่ายๆ คือให้คนไข้หยุด supplement สัก สาม วัน แล้วมาตรวจ thyroid function test ซ้ำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ควรจะกลับมาปกติ หรือไปส่ง immunoassay อื่นนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ Biotin เป็น base นะครับ ก็ผลเลือดก็อาจจะกลับมาปกติได้นะครับ ก็ก็ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe นะครับ อาจจะฟังเข้าใจยากนิดนึงนะครับ ในตอนนี้ขอบคุณครับ